เด็กๆดีใจพากันแย่งเข้าสวนสัตว์ หลังสวนสัตว์นครเกาสงเปิดทดลองให้บริการ เด็กๆดีใจมาก แนบกระจกดูตัวเมียแคทโยกหัวไปมาทักทายผู้มาชม น่ารักมาก เด็กๆพากันคลั่งไคล้ นั่นตัวเมียแคทยังมีช้างเสือและสิงโต
变新了，然后又很漂亮。如果能来，我下次一定会来。
ผู้มาชมบอกว่าหลังปรับปรุงใหม่สวยงามมาก มีโอกาสจะมาชมอีก เห็นแคปิบาร่า
因为狗狗
5 ตัว
要粉丝寻找我们以前共同家里的回忆。
มาสวนสัตว์ทำให้หวนนึกถึงความทรงจำอดีตอุตส่าห์แย่งซื้อตั๋วบนอินเทอร์เน็ตวันนี้รีบตื่นแต่เช้ามาแต่เช้า
前几天就在网络抢票了，很幸运，今天早上很早很早就起床了。
สวนสัตว์โซ่ซันใช้เวลาปรับปรุง 1 ปี ด้วยงบประมาณ 550 ล้านเหรียญไต้หวัน วันที่ 16 เริ่มเปิดทดลองให้บริการจองตั๋วทางอินเทอร์เน็ต ถูกแย่งหมดทุกวันอย่างรวดเร็ว มีการขายตั๋วผีในราคาสูงถึง 3 เท่าด้วย
这个黄牛票是
เฉินฉีไม่ผู้ว่าการนครเกาสงบอกว่า
这个法律所不允许的行为啊，
ตามกฎหมายไม่อนุญาตให้ขายตั๋วผีพวกเราจะแจ้งตำรวจให้ตรวจจับ
所以我也会我们的警察局啊也会针对这些来重点的来查缉。
ช่วงเปิดทดลองของสวนสัตว์จะดำเนินการไปจนถึงมกราคมปีหน้า ซึ่งจะให้จองบัตรเข้าชมทางอินเทอร์เน็ต จำกัดวันปกติ 2,000 ใบ วันหยุด 3,000 ใบ สวนสัตว์ปรับปรุงโฉมใหม่ เด็กๆพากันดีใจไปชมสัตว์กัน แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน